อ่าฮะเป็นยังไง ไม่เคยเห็น pengushi เล่นโหมด horror โหมดสยองขวัญนี้มาก่อนใช่ไหมล่ะในเกม Roblox นั่นเอง โอเค มาเปลี่ยนแนวไปเล่นเกมใหม่กันนะ ไปกันเลย นี่ โอ้โห ช่างเงียบเหงาซะเหลือเกินนะเนี่ย ที่นี่ ที่นี่ที่ไหนเนี่ย อ่าฮะมีไฟฉายด้วย ไอ้พวก อย่าเอาเท้ามาบังข้าอีขอไฟฉายหน่อย ขอไฟฉายหน่อย เย่ได้แล้ว โอเค นี่อ่ะ อันนี้อะไร กล้อง โอเค ได้กล้องมาแล้ว เฮ้ยพวก ได้ข่าวมาว่าแถวนี้เคยมีเด็กพลัดหลงหายไปหลายคนใช่ไหมล่ะ วันนี้เราจะไปตามหาเด็กกันนะ ฉันคาดว่าเด็กพวกนี้น่าจะอยู่กันในถ้ำนะ เอ้ย ไม่มีใครมาเป็นเพื่อนข้าบ้างเลยเหรอ มาเลยมาเลยมาเลย เดี๋ยวแบตจะหมด ต้องประหยัดแบตสักนิดหน่อยแล้วกัน เอาพวกใช้ไฟฉายสิ เดี๋ยวข้าเดินนำเอง โอ้โห อะไรกันเนี่ย เฮ้ยพวก อยู่ไหน เอาไปทำอะไรเนี่ย โอ้โห ช่างมาเถอะ เออเฮ้ยมันมีหลายทางแฮะ ขวาร้ายซ้ายดี ทางไหนดีนะ ทางนี้แล้วกัน เอ๊เฮ้ย ข้างล่างนี่เป็นหลุมเหรอเนี่ย ลงไปก็ได้ ถ้าจะเสี่ยง ว้าว โอ้โห มืดเหลือเกิน เฮ้ยพวก รอข้าด้วย ว้า ว้า ตัวอะไรน่ะ โอ้โห วิ่ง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 โอ้ยพวก โอ้โอ้อย่าไปทางนั้น ฉันเพิ่งเจอตัวประหลาดมา ไอ้พวก มาอยู่ด้วยกัน เราต้องเกาะกลุ่มอยู่ด้วยกันนะ ไปด้วยกันนี่แหละ เราว่าเราควรจะไปทางนี้นะ คงไม่มีอะไรละ เอาละ ไหน ดูสิ เฮ้ย นี่มันซากโครงกระดูกคนนี่นะ คงเป็นซากกระดูกของเด็กที่พลัดหลง ที่เป็นเด็กสาบสูญ เราต้องตามหาไอ้ฆาตกรโรคจิตที่ฆ่าเด็กในถ้ำนี้ให้เจอจนได้ ถ่ายรูปเก็บไว้ เป็นหลักฐานว่าเรามาที่นี่ เอาจริงๆแล้วบรรยากาศ เออ อะไรอะ อะไรอะ เฮ้ย เฮ้ยพวก ถอยมา ถอยมา โอ้ย โอ้ย สวยแล้ว โอ้ อ่า ต่างคนต่างหนีเนี่ย โอ้ เฮ้ย มาไงพวก เรายังอยู่ด้วยกัน อ้าว เราเจอเพื่อนกันอีกคนแล้ว อ่า เจอเพื่อน นี่ไฟฉายนี่ เอ้ยไม่ใช่ไฟฉาย นี่มันแบตเตอรี่ใช่ไหม อ่า ได้แบตเตอรี่มาแล้ว เรียบร้อย อ่ะ อันนี้คงเป็นก้อนหินนะสินะ เอ้า นายเก็บแล้วเหรอ โอเค โอ้โห ให้ตายสิ ว้าว มา มาทางนี้กับเรา มาทางนี้กับเราพวก มาเป็นเพื่อนเราหน่อย เอามา มาเลย ฉันคิดว่าเจ้าฆาตกรนั่นคงเป็นผีแล้วนะ ที่อ่ะ โอ้ ตกใจ ตกใจเงาตรงนี้ อ่า นี่ที่ไหนก็ไม่รู้ เอาพวกมานี่ มานี่ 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 มานี่มาเป็นเพื่อนเราหน่อย เออ อ้าว ทางตันแฮะ เอามาทางนี้ มาทางนี้ ตราบใดที่เรายังไม่เจอผีเราก็จะไม่หนีออกไปจากที่นี่ เราจะอยู่ที่นี่ต่อไป เหมือนเป็นการเอาตัวรอดนั่นเนี่ยเราเนี่ย เฮ้ย โอ้โห ว้าว มีสามทางพวก จะเอาทางไหน ทางตรงเลยไหม ทางตรงก็ดีนะ ทางซ้ายก็ได้นะ นี่ทางตัน เฮ้ย แต่มันไปโผล่อีกทางหนึ่งนี่ อ่า นี่ก็ เอ้ย ทางซ้ายนี่ ทางขวานี่ โอ้โห สับสนหมดแล้วเนี่ย โอ้ ถ่ายรูปเก็บไว้เป็นหลักฐาน มา ไปด้วยกัน โอ้โห นี่เรามาที่ไหนเนี่ย ดูเหมือนว่าเราไม่ได้เจออะไรเลยนะเนี่ย ตอนเนี้ย เราก็อยู่ด้วยกันแค่สองคน โอ้โห แล้วก็ ต้องเอาชีวิตรอดให้ได้ เฮ้ย เฮ้ย ว้าเฮ้ย เฮ้ย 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 หนีเร็ว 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 หนีมาทางนี้ มาทางนี้ โอ้โห เกือบไปแล้วไหมล่ะ เฮ้ย ทางตัน สวยแล้ว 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 โอ้ย ไม่น่าพูดเลย ว่าเราไปจะไปเจออะไรบ้างอะ เฮ้ย เจอเพื่อนแล้ว ว่าไงพวก เอาละ ไปเลย มาเลย ใครจะนำหน้าดี นั่นแหละ นายคือผู้กล้า นายนำหน้าเราไปก่อนเลย โอ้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 ย เดินเร็ว เร็วไปแล้ว มาเลยมาทางนี้ ทางนี้ทางตันเหมือนเดิม มันทางตันพวก ต้องกลับไปทางเดิม เราหลงมากเลยเนี่ย ตอนเนี้ย หลงกับเพื่อนๆ หลงกับทุกคน เอ๊ ไม่เห็นมีอะไรเลยนี่ ฮึม โอเค ไม่มี <gasps> ไม่มีอะไรไม่มีอะไรรีบถอยมาถอยมา ถอยมา เฮ้อเฮ้อเฮ้อ จะรอดไหมเนี่ย เราเหลือกันไม่กี่คนละ เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหแบตเตอรี่ใกล้หมดแล้ว กล้องถ่ายรูปเลยดีกว่า โอ้โห ไม่เห็นเจอเลยเลย โทรศัพท์นี่ คงเป็นโทรศัพท์ของ เด็กที่สาบสูญ อยู่แน่เลย หรือว่า เขาเป็นใครกันเนี่ย เอาละพวก เอ้าไปไหนอะมานี่สิ โอ้ย อ่าเราไม่อยากอยู่คนเดียว พวก เอ้า เอ้าไปไหนเอามานี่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 อ้าย ไอ้นี่ไงอุโมงค์ที่เรามาเมื่อตะกี้อุโมงค์รอด อ่าฮะ เดี๋ยวเราใช้ก้อนหินเอง อ่าเรียบร้อย ใครก็ได้เก็บก้อนหินที โอเคเดี๋ยวเราเก็บให้ก็ได้ มา มาทางนี้ต่อพวก นี่ไงขวานอ๋อมันปาได้อ๋อมันปาได้ ฉันเห็นว่าเพื่อนผู้หญิงคนนั้นเขาตายไปแล้วนะ แล้วก็ควรไว้อะไรให้กับเขาด้วย แต่ก็ไม่เป็นไรแล้วล่ะ ไอ้แบตเตอรี่ของเราใกล้จะหมดแล้วพวก มากับเรามากับเราเราจะประหยัดแบตเตอรี่เอาไว้ด้วยกัน ยิ่งยิ่งแถวนี้ยิ่งแคบซะด้วย โอเคโอเคไม่มีอะไร มาเร็วมาเร็วมาเร็ว เฮ้ยนายเจออะไรเหรอ อ่าอ๋อ ลืมเปิดไฟฉาย <laughs> โอ้โห อ๋อยังอยู่ยังอยู่ เราแค่ว่าเหมือนเราติดอยู่ในเขาวงกตเฉยๆพวก เราว่านะว้า อ๋อหนีแล้วหนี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 อย่าไปทางนั้นกลับมา ทางนั้นมีผี ทางนั้นมีผี มันมีผีมันมีผีอ้า โอ้โหโอ้ยโอ้ยโอ้ย โอเค กลับมาเกิดใหม่ น่าเสียดายและน่าสงสารมากเลยโอเคครับก็จบกันเพียงเท่านี้นะครับผมก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับเย้กระโดดรอบกองไฟกัน